แต่แบบ
สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้มีเครื่องเป็นตัว
เขี่ยแล้วก็มาบอกกู
MacBook นะครับเครื่องนี้เป็น MacBook Pro 13 นิ้วปี 2012 นะครับอาการที่มาก็คือใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่าในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยนี่จะเป็นคราบแบบนี้เลยนะครับถ้าลองมอง ดีๆเนี่ยจะเป็นเหมือนมีคราบน้ำคราบความชื้นนะครับอยู่ที่หน้าจอนะครับอาการนี้จะเป็น ฟิล์มหน้าจอเสื่อมนะครับเขาจะเป็นคราบแบบนี้เวลาเราทำการเปิดตัวหน้าจอนะครับ มันก็จะเห็นแบบเป็นคราบเป็นริ้วๆนะครับหน้าจอจะไม่เรียบเนียนนะครับ แต่ว่านี้ก็แก้ไขได้นะครับโดยการเปลี่ยนหน้าจอนะครับจอตัวนี้ฟิล์ม จะติดอยู่ใน ตัวหน้าจอเลยนะครับจะเป็นจอชุดแบบนี้เลยเหมือนพวกโน้ตบุ๊กเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับจอ LCD กับตัวแผ่นฟิล์มนะครับจะแยกการทำงานกันนะครับสามารถถอดเปลี่ยนเฉพาะจุดได้นะครับแต่ถ้ารุ่นนี้จะต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับก็คือหน้าจอ LCD นะครับ พร้อมกับตัวแผ่นฟิล์มเลยนะครับ ก็ หน้าจอกลับมา สีสดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไป test ในเรื่องของ อุปกรณ์อื่นๆนะครับเดี๋ยวลอง test ดูนะครับเดี๋ยวดูเรื่องกล้องนะครับ กล้องก็ใช้งานได้นะครับ สีอื่นๆนะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ก็สรุปคร่าวๆนะครับหน้าจอสามารถเปลี่ยนได้นะครับ A1278 นะครับ MacBook Pro 13 นิ้วปี 2012 นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่องรุ่นนี้นะครับหรือเครื่องรุ่นอื่นๆที่เกิดอาการแบบนี้นะครับก็ส่งเข้ามาให้ซ่อมได้นะครับทางร้านก็มีอะไหล่ Mac ครบทุก part เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจอเป็นแบตเป็นคีย์บอร์ดนะครับหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับผม เข้าเว็บไซต์ Smile IT Service นะครับติดต่อเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสดครั้งหน้าครับสวัสดีครับ